บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้นะครับเราพบกันประจำวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อคำถามถามพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่หก ข้อที่สิบเอ็ด ถึงข้อที่สิบหกและข้อยี่สิบสี่นะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หก ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบหกและข้อยี่สิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายทูตของพระเจ้ามานั่งอยู่ที่ใต้ต้นก่อที่ตำบล โอฟรา ซึ่งเป็นของโยอาชตระกูลอาบีเยเซอร์ ฝ่ายกิเดโอนบุตรของท่านกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่นเพื่อซ่อนให้พ้นตาคนมีเดียน ทูตของพระเจ้าปรากฏแก่กิเดโอนพูดกับเขาว่า เจ้าบุรุษผู้กล้าหาญเอ่ย พระเจ้าทรงสถิตกับเจ้า กิเดโอนจึงทูลท่านผู้นั้นว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราแล้ว ไฉนเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่เราเล่า และการอัศจรรย์ต่างๆของพระเจ้าซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้เราฟังว่าพระเจ้าทรงนำเราออกจากอียิปต์ไม่ใช่หรือ แต่สมัยนี้พระเจ้าทรงทอดทิ้งเราเสียแล้ว และทรงมอบเราไว้ในมือของคนมีเดียน และพระเจ้าทรงหันมาหาเขาตรัสว่า จงไปช่วยคนอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือพวกมีเดียนด้วยกำลังของเจ้านี่แหละ เราใช้เจ้าให้ไปแล้วมิใช่หรือ กิเดโอนจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะช่วยอิสราเอลได้อย่างไรดูเถิดตระกูลบิดาของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเส และตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนเล็กน้อยที่สุดในครอบครัวของข้าพระองค์ พระเจ้าตรัสกับเขาว่า แต่เราจะอยู่กับเจ้าแน่และเจ้า จะได้โจมตีคนมีเดียนอย่างกับตีคนคนเดียว ฝ่ายกิเดโอนก็สร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งถวายพระเจ้าที่นั่นและเรียกตำบลนั้นว่า พระเจ้าคือสวัสดิภาพ ทุกวันนี้แท่นนั้นก็ยังอยู่ที่โอฟรา ซึ่งเป็นของตระกูล อาบีเยเซอร์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่หก ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อสิบหกและข้อยี่สิบสี่นะครับเป็นถ้อยคำเรื่องราวที่จะนำมาสามัคคีธรรมร่วมกันผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อคำถามถามพระเจ้า คุณผู้ฟังครับคุณจะทำอย่างไรนะครับถ้าพระเจ้ามาบอกคุณขณะที่คุณทำงานอยู่ เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับกิเดโอนชาวอิสราเอลนะครับ ทูตของพระเจ้าปรากฏแก่กิเดโอนพูดกับเขาว่าเจ้าบุรุษผู้กล้าหาญเอ๋ยพระเจ้าทรงสถิตกับเจ้า กิเดโอนน่าจะนิ่งฟัง แต่เขากลับตอบว่าถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราแล้วไฉนเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่เราเล่า คุณผู้ฟังครับ เขาอยากรู้ว่าทำไม จึงดูเหมือนพระเจ้าละทิ้งประชากรของพระองค์ คุณผู้ฟังครับหลังจากที่กิเดโอนต้องต้านทานกองทัพศัตรูนานถึงเจ็ดปี นะครับต้องอดอยากแล้วก็ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ตอบคำถามหรืออธิบายว่าทำไมพระองค์จึงไม่ช่วย นะครับพระองค์อาจอธิบายเหตุผลได้ว่าเป็นเพราะความบาปในอดีตของอิสราเอล แต่พระองค์กลับให้ความหวังในอนาคตกับกิเดโอนและก็ตรัสว่าจงไปช่วยคนอิสราเอล แต่เราจะอยู่กับเจ้าแน่และเจ้าจะได้โจมตีคนมีเดียนอย่างกับตีคนคนเดียว คุณผู้ฟังครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดความทุกข์ในชีวิต แทนที่จะตอบคำถาม นะครับพระองค์อาจสถิตอยู่ใกล้คุณแล้วก็เตือนให้คุณวางใจในพระกำลังเสมอเมื่อคุณอ่อนแรง นะครับเมื่อกิเดโอนเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและช่วยเหลือ เขาจึงได้สร้างแท่นบูชาที่เรียกว่าพระเจ้าคือสวัสดิภาพ คุณผู้ฟังครับสันติสุขเกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดหรือไปที่ใดนะครับเรามีพระเจ้าซึ่งทรงสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งผู้ติดตาม นะครับพระองค์ไปด้วยกันกับเราเสมอ พระเจ้าข้าขอทรงช่วยเราวางใจพระองค์แม้เวลาที่เราไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอสันติสุขของพระองค์ครอบครองจิตใจของเราด้วยเถิด คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัย นะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับภารกิจมานาประจำวันหรือต้องการอยากจะนำเทปรายการ นะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับและ ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่ดียิ่งกว่าการได้รับคำตอบคือการได้วางใจพระเจ้าผู้ประเสริฐและมีฤทธิ์อำนาจ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุใดพระเจ้าแสดงพระคุณประหลาด เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาด ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ ว่าเมื่อใดเสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะหรือได้พบในเวลา ไม่รู้ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้า เห็นบาปอย่างไร หรือเมื่ออ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้า เชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้